โอมชาติ
Shanti.
วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เดือนมกราคม
January.
ปี สองพันยี่สิบสาม เราจะฟัง
We shall listen to the Avyakt
คำพูดอเวก
of Avyakt.
ของอเวกบับดาดา
These Avyakt
คำพูดอเวกนี้พูดโดยอเวกบับดาดาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เดือน
November.
พฤศจิกายน ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม
The title
หัวข้อของมรีในวันนี้ก็คือจงเป็นดวงวิญญาณ
Souls
ผู้ที่เป็นตัวแห่งความรู้
of Knowledge.
และทดลองด้วยความรู้เพื่อที่จะได้รับความสำเร็จอย่างง่าย
How success.
ๆ วันนี้ผู้ประทานพร
Of blessings
และผู้ประทานความรู้นั้น
knowledge
กำลังดูลูกๆของท่านผู้ที่เป็น
is Gyani
ดวงวิญญาณญาณีและก็ดวงวิญญาณโยคี
extent has
ลูกแต่ละคนนั้นได้มาเป็นตัวแห่งความรู้และอยู่อย่างยกยุคมากเท่าไหร่
have
ลูกนั้นเพียงแค่เป็นเครื่องมือที่จะฟัง และบาบาพูดว่าลูกนั้นเป็นเพียงแค่เครื่องมือที่จะฟัง
listen to
และพูดความรู้หรือ หรือว่าลูกนั้นมาเป็นตัวแห่งความรู้
knowledge.
ลูกนั้นได้มาเป็นผู้ที่มีโยคะ
Have
ตามเวลา
according to the
หรือว่าลูกนั้น
or do you
มีชีวิตโยคีตลอดเวลา นั่นก็คือลูกนั้น
naturally
เป็นยกยุคและยุคติยุคในทุกๆการกระทำอย่างเป็นธรรมชาติและตลอดเวลาไหม
action?
เมื่อใครถามละดวงวิญญาณบรามิน ไม่ว่าเขาเป็น
Gyani or
โยคีหรือว่าญาณี ลูกเขาจะพูดว่าอะไร
all of you
ลูกๆทุกคนนั้นเป็นดวงวิญญาณญาณีและเป็นดวงวิญญาณโยคีไม่ใช่หรือ ลูกๆทั้งหลายเป็นสิ่งนี้ไม่ใช่หรือ
knowledge,
การเป็นตัวแห่งความรู้ก็หมายความว่าทุกความคิดทุกคำพูดทุกการกระทำนั้นจะอยู่อย่างเต็มไปด้วยพลัง
anything
สิ่งใดๆที่ไร้ประโยชน์จะต้องจบสิ้นลงเพราะไม่ว่าจะมีสิ่งใดที่เต็มไปด้วยพลังแล้วไม่สามารถมีสิ่งใดที่ไร้ประโยชน์
finished
อย่างเช่นแสงสว่างและความมืดไม่สามารถเกิดขึ้นด้วยกันได้
just as
ดังนั้นความรู้คือแสงสว่าง
and
และสิ่งใดที่ไร้ประโยชน์นั้นก็คือความมืด
at the present
ในเวลาปัจจุบันความใส่ใจที่ลูกจะต้องมีก็คือจบสิ้นสิ่งต่างๆที่ไร้สาระไร้ประโยชน์
the main
สิ่งหลักๆก็คือการทำเมล็ดความคิดของลูกนั้นให้เต็มไปด้วยพลัง
If the seed
ถ้าเมล็ดความคิดของลูกนั้นเต็มไปด้วยพลังแล้วคำพูดการกระทำ
actions,
และความสัมพันธ์ของลูกนั้นก็จะเต็มไปด้วยพลังโดยอัตโนมัติ ดังนั้นการอยู่อย่างเป็นตัวแห่งความรู้ก็หมายความว่า
Means that
ทุกๆชั่วขณะ
moment,
ทุกๆความคิด
thought,
และทุกๆวินาทีนั้นเต็มไปด้วยพลังอย่างมากมายอัจฉะ
and every second
พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ก็คือ
Bapdada's
ขอให้ลูกนั้นจงมาเป็นผู้ปกครองโลกและก็เล่นบทบาทรอบตัวเหมือนกับพ่อ
may
ด้วยสภาพที่โบยบิน
stage
ซ้ำ
and be
ขอให้ลูกจงมาเป็นผู้ปกครองโลกและก็เล่นบทบาทรอบตัวเหมือนกับพ่อ
like the father
ด้วยสภาพที่โบยบินของลูก
The father
พ่อนั้นคือ
all round
ผู้แสดงรอบตัว ท่านสามารถเป็นทั้งเพื่อนเช่นเดียวกับเป็นพ่อ
in the
ในทำนองเดียวกันผู้ที่มีสภาพที่โบยบินนั้นจะสามารถเล่นบทบาทที่สมบูรณ์ เมื่อไหร่ก็ตาม ที่มีความต้องการสำหรับงานรับใช้ที่จะต้องทำนี่เรียกว่าการอยู่อย่าง
This all round
เป็นนกที่โบยบินรอบตัว พวกเขาจะเป็นอิสระจากบ่วงพันธะแล้วก็จะไปที่ไหนก็ตามที่มีความ
They will service to be
ความต้องการสำหรับงานรับใช้ที่จะถูกทำ
embodiments of success
พวกเขาจะเป็นตัวแห่งความสำเร็จใน
Such
งานรับใช้ทุกชนิด
rulers of
ดวงญาณเช่นนั้นถูกเรียกว่าเป็นผู้ปกครองโลกเป็นผู้แสดงรอบตัว
slogan
คติพจน์วันนี้ก็คือโดยการเก็บคุณสมบัติพิเศษของอันใดอันหนึ่งไว้ในสำนึกรู้ของลูกอยู่อย่างเต็มไปด้วยซื่อสัตย์แล้วชุมนุมนั้นก็จะ
specialities of I
มาเป็นหนึ่งเดียวกันได้ โดยการรักษาคุณสมบัติพิเศษของของกันและกันไว้ในสำนึกรู้ของลูก
specialities and the
ให้อยู่อย่างเต็มไปด้วยศรัทธาแล้วชุมนุมนั้นก็จะกลับมาเป็นหนึ่งเดียวกันได้ อัจฉะโอมชานติ